คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกมตลาดน้ำนะทุกคนรู้สึกว่าช่วงนี้นะทุกคนไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะ ก็ลงวันนึงไม่ได้ลงวันนึง อ่ะก็ตั้งแต่นี้ไปก็อาจจะลงวันละคลิปหรือว่า2คลิปเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนก็จะลงทุกวันเนาะ อ่ะโอเคก็รอบนี้ไม่ได้มาในช่วง Jackpot Time นะคะ แต่ว่า Jackpot Time นะทุกคนรอบล่าสุดนะเพิ่งหมดเวลาไปเองนะทุกคนหมดเวลาไปตอน5โมงเนาะแล้วก็มีตลาดน้ำมาด้วยนะ อ่ะมาจองหนึ่งก็ยังคงเล่นกันอยู่อย่างต่อเนื่อง อ่ะก็เหมือนเดิมสำหรับกลุ่ม <coughs> Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มนะคะ เหมือนเดิมเนาะ อ่ะก็เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มแล้วนะทุกคน อ่ะโอเคก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยโอ้ ถุยอ่ะเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคนเริ่มจะลิ้นพันแล้วอ่ะไปเลยมาค่ะทุกคนทุน400บาทนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเราซื้อฟรีกันเลยนะทุกคนเบ็ด5ซื้อเร็วหน่อยนะรอบนี้ เพราะว่าทุนเรามันก็ ปั่นได้ไม่กี่รอบนะทุกคน ก็ได้ซื้อแล้ว จริงๆถ้าเกิดว่า ซื้อเบ็ด4ก็ได้เนาะเบ็ด4ก็ซื้อ300เหมือนกัน โอ้โห โอ้โหไม้แรกกู2บาท เฮ้ย เออ โอ้โหกว่าจะคอมโบนะลูกพี่ สวย อุ้ย เหี้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ 2,269 แล้วคือเบ็ด5โอ้ไม้เดียวเลยทุกคน 2,200 อยากเลิกอยู่นะแต่ว่า มันก็จะคลิปมันก็จะสั้นเกินไปนะทุกคน คือมัน เราเพิ่งกดมาได้แค่แบบยังไม่ถึง2นาทีด้วยซ้ำ 50 ตังค์ขอบคุณ เยอะมาก แล้วก็คือได้แค่50ตังค์ ได้เพิ่มมาอีก2บาท สวย เออ เอาสิ เอาสิ14บาท50ไอ้เหี้ย ขอเป็น8หน่อยดิ โอ้โห อุตส่าห์แตกไม้แรกมาตั้ง2,000แต่ว่า มาเสียกับไม้ที่2ไม้ที่3อาจจะไม้ที่4อ่ะ เรียบร้อย เบ็ด8ก็ไม่ต่างกัน แล้วคือไม่คอมโบ คอมโบหน่อยใช่ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็เอา นั่นแหละ เอไหมล่ะ อ่ะสวยได้10ต่อ ได้ชมพู่โอ้โหใช่ สวย เออ นี่แหละ แค่นี้ แค่นี้แหละ ที่ต้องการ คอมโบ 1,244 บาท อ่ะ ทุกคนพอแค่นี้ดีกว่านะสำหรับทุน 400 เนาะก็กำไร 2,000 เกือบจะไม่ได้แล้วนะ เกือบจะไม่ได้อยู่แล้วนะ ไอ้ 2,000 เนี่ยก็คือ ไม่แน่นะ ถ้าเกิดว่าไม้นี้ไม่แตกเราก็อาจจะไปต่อนะทุกคน แต่ว่าพอดีไม้นี้มันแตกเนาะ เราก็หยุดพอแค่นี้ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็สำหรับถุยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ <coughs> โอเค ไปละทุกคน บ๊ายบาย